สวัสดีครับพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะรักทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะสวัสดี เอฟ ซี นะรักทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี นะรักท่านทุกคนนะครับผม ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมครับไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ คุณพ่อพ่อแม่ด้วยนะครับผมใครเข้ามาแล้วอย่าลืม แชร์ลงไลน์กลุ่มให้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม อัปเดตมาใหม่แล้วเป็นยังไงเด้กล้องชัดเจนกันนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผมใครมาแล้ว ตามคลิปนี้กันนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่สวัสดี เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่มา ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับวันที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม มาเลยอย่าลืมช่วยดันกันด้วยนะครับผม สีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับซันโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ที่ก็อยู่กับซันโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ มาเลยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาข่าวส่งลงกันเด้อ เอฟ ซี ได้แป๊บเดียวนะครับ มาเลยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิป เวลาให้ช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ ด้วยกันนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่มาดันดัน หนึ่งพันไลค์กันนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับผมที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านด้วยนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผมที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับผมอย่าลืม ติดตามคลิปนี้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับที่เข้ามากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืม เข้ามาดู ไลฟ์สดกันด้วยนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่กันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารัก ทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันที่อยู่ช่องโจ้สายเลยครับผมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมติดตามคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมเข้าไปดู ช่องโจ้สายลุยนะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ อย่าลืมซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายลุยนะครับที่ให้มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่มา ติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอมีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับที่ ถ้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่าน ทุกคนด้วยนะครับที่มาดูคลิปนี้กันนะครับผมดูคลิป วันนี้ด้วยนะครับขึ้นไล่ขึ้นสวนนะครับ ทำคลิปลงให้ดูนะครับอย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังครับอย่าลืมแชร์ลงส่วนอย่าลืม เข้ามาดูคอมเมนต์ดูไลฟ์สดกันด้วยครับผมอย่าลืม กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับที่อยู่กับซันโจ้สายเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันกัน ค่ำคืนนี้นะครับที่อยู่ช่องโจ้ สายเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ขอบคุณเอฟมินน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับที่ให้มา กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมเดินด้านหนึ่งพันไลค์กันด้วยนะครับอย่าลืม กันด้วยนะครับ ซันโจ้สายเลยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ ด้วยกันนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิป หลังซอนโจ้สายลุยด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิป ย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอ๊ะมีน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้เราไปเล่นน้ำกันนะ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับใครมาแล้วอย่าลืม ช่วยซื้อเหรียญซื้อติ๊กเกอร์ให้นะครับอย่าลืมบำรุงสายตราเบตาพาลูทีมสร้างพี่อ้อมรายมากมีนะครับ มาแล้ว ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับขอบคุณ เอมิน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับที่เข้ามากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันนะครับอย่าลืมเข้ามาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปริม ริมทางแก้งกันนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มากด ไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านนะครับผมที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผม ติดตามคลิปนี้กันนะครับผมด้านด้านหนึ่งพันไลค์กันนะครับอย่าลืมไปดูคลิป หลังให้ช่องโจ้สายลุยนะครับตอนนี้เราก็ใกล้ จะถึงแก้งแล้วนะครับผม เราใกล้จะถึงริมทางแก้งแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่มาอยู่กับช่อง โจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมอย่าลืม เข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยครับอย่าลืมบำรุงสายตาไปพาดูหิมเส้นนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยนะครับที่มากดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผม อย่าลืมเข้าดูคลิปวันนี้ด้วยนะครับผม ทำคลิปลงให้ดูตลอดนะครับผมไม่ได้ หยุดนะครับผมทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูตลอดนะครับติดตามคลิปได้ทุก เวลาทุกเสมอกันนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับขอบคุณ เอมิน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม วันนี้เราใกล้จะถึง ริมทางแก้งแล้วนะครับผม เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับขอบคุณ เอฟ ซี น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมที่อยู่กับช่องโจ้ สายลุยนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับจุ๊บบุจุ๊บบุ